สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมานำเสนอนะครับ วิธีการ แก้ปัญหานะครับ ถ้าฝักบัวเรานะครับ หรือบัวรดน้ำเรานะครับ หัวเขาหลุดนะครับ หรือหายไปนะครับ หรือแตกหรือจะอะไรแล้วแต่นะครับ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำนะครับ รดน้ำก็จะออกเยอะนะครับ ถ้าเป็นผักนะครับ ก็ทำให้รากเขา ถอนขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคกันเลยนะครับว่า ผมจะใช้อะไรนะครับ นี่นะครับก็คือนะครับ เราก็จะนำช้อนมานะครับ แล้วก็มาดัดขึ้นนิดหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็จะเอามาติดไว้ที่ปลายของ บัวรดน้ำเรานะครับ ก็จะใช้เป็นยางในรถจักรยานยนต์ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น เคเบิลไทครับ นี่ครับเราก็จะเอามา ติดไว้ ลักษณะนี้นะครับ ติดไว้ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเวลาเรารดน้ำแล้วน้ำจะ กระจายออก ลักษณะไหนนะครับ เรามาทดลองกันดูเลยนะครับ นี่ครับก็สามารถลดได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ